สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Admin Battz ครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ สิบสี่ แล้วนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่ค่อนข้างพิเศษกับไอเทมที่นำมา review นะฮะ โดยเฉพาะตัวกางเกงเนี่ยถือว่าเป็นอ่า product ที่ค่อนข้างพิเศษมากๆ แล้วก็มีความเป็นตัวเองและมีความ unique มากๆนะครับ แบรนด์นั้นก็คือ Freak Clothes นั่นเองนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่ Admin Battz ได้ review กางเกงของ Freak Clothes นะครับ ความพิเศษของรุ่นนี้มันจะพิเศษยังไง ผมจะเอาให้ดูรายละเอียดตั้งแต่ภายนอกจนถึงด้านในเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมมีของมา review ทั้งสองอย่างนะครับ โดยอย่างแรกก็จะเป็นกางเกง jeans รุ่นพิเศษของ Freak Clothes นะครับ แล้วก็เสื้อแจ็คเก็ตตัวพิเศษที่ทาง Freak Clothes ออกแบบใหม่ทั้งหมดนะครับ เรามาเริ่มที่กางเกงกันก่อนนะครับ โดยที่ตัวกางเกงนะครับ จะมาพร้อมกล่องที่ค่อนข้างหรูหรามากๆ จะเป็นกล่องที่ออกแบบโดยพิเศษทางเจ้าของแบรนด์เองนะครับ ใช้เป็นแม่เหล็กนะครับ เป็นกล่องที่มีแม่เหล็กด้วย แล้วก็ ภายนอกกล่องจะเป็นทำลายเป็นลายผ้า jeans นะครับ ซึ่งเป็นการแสดงอย่างชัดเจนว่าเป็นเอกลักษณ์ของ Freak Clothes แล้วก็เป็นสิ่งที่สื่อว่าด้านในกล่องนี้มันคือ jeans นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูด้านในเลยว่าข้างในเป็นอะไร แม่เหล็กสองฝั่งนะครับ เปิดพับออกมาสวยงามมาก ด้านในก็จะเป็นกางเกงตัวใหม่ของ Freak Clothes นั่นเองนะครับ ชื่อรุ่นว่า Freak Clothes Herringbone Work Pants นะครับผม Herringbone ก็คือก้างปลานะครับ โดยตัวนี้จะเป็นตัวที่ใช้ผ้าพิเศษเป็นผ้าลายก้างปลานะครับ เป็นผ้า jeans นะครับ มีส่วนผสมของ jeans ที่ทำออกมาเป็นลายก้างปลาที่มีความโดดเด่นแล้วก็ไม่เหมือนใครมากๆนะฮะคอนเซปต์ของแบรนด์นี้เขาชัดเจนอยู่แล้วเรื่องความไม่เหมือนใครนะครับผมเรามาดู detail เจาะลึกกันเลยดีกว่าครับ โดยรุ่นนี้นะครับจะเป็นการออกแบบภายนอกเป็นเอกลักษณ์ของ Work Pants นะครับ โดย Work Pants เนี่ยเป็นกางเกงสำหรับช่างนะครับ ที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการใช้เก็บอุปกรณ์ต่างๆนะครับ โดยเฉพาะเอกลักษณ์ที่อยู่ด้านข้างขาทั้งสองข้างนะครับ ตัวนี้จะเป็น Axe Hook นะครับ ก็คือตัวเกี่ยวค้อนนะครับสำหรับในการใช้งานนะครับ มันจะทำให้ช่างในหยิบสะดวกมากขึ้น ส่วนด้านขวาจะเป็นกระเป๋าใบเล็กนะครับ ที่เอาไว้ใส่พวกตะปูพวกน็อตที่เอาไว้ใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูจากบนลงล่างนะครับ จากด้านหลังก่อนนะครับ ด้านหลังรอบนี้ Freak Clothes จะไม่ได้ใช้ป้ายหนังนะครับ จะใช้เป็นป้ายป้ายผ้า jeans แล้วก็มีริมแดงนะครับ ตัวผสมตัวด้านกระเป๋าด้านหลังจะเป็นผ้า jeans แล้วก็จะมี belt belt เป็นผ้า herringbone นะครับ ส่วนหูกางเกงจะเป็นผ้า jeans นะครับ โดยตัวผ้า jeans เนี่ยร้อยเชือกไว้ด้านใน ซึ่งเวลาใส่ไปนานๆก็จะเกิด fade ที่สวยงามนะครับ ส่วนมุมกระเป๋าทั้งสี่ด้านนะครับ จะใช้ rivet ในการตอกเพื่อความแข็งแรงมากขึ้นนะครับ ส่วนตัว belt ก็จะมี rivet ตอกอีกชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อความแข็งแรงเช่นเดียวกันนะครับผม ส่วนผสมผ้า jeans นะครับ จะเป็นผ้า jeans น้ำหนัก สิบแปด ออนซ์นะครับ จากญี่ปุ่นนะครับผมริมสีชมพู ริมโดดเด่นมากนะครับผมแล้วก็ผ้าตัวผ้านี่ถือว่าหนามากสำหรับคนที่อยากสั่งให้เป็นผ้ายีนนะครับสามารถแจ้งทางแบรนด์ให้ทำเป็นผ้ายีนทั้งหมดได้นะครับโดยทางแบรนด์จะใช้ผ้า สิบแปด ออนตัวตัวนี้นะครับผมตัวผ้าจะเป็นผ้า herringbone นะครับจะมีริม จะเป็นผ้าริมสีแดงนะครับด้านในด้านนอกจะเป็นลายก้างปลาแสดงลายชัดเจนสวยงามมากถือว่าเป็นอีกหนึ่งกางเกงที่ยังไม่ค่อยมีใครทำแล้วก็ เป็นกางเกงที่โดดเด่นมากๆตัวหนึ่งนะครับผม เรามาดู detail ด้านหน้ากันบ้างนะครับ ด้านหน้าตัวกระดุมนะครับกระดุมเอวจะใช้กระดุมสีทองสีทองนะครับเป็นอาช่อมะกอกจาก วาย เค เค นะครับส่วนด้านในจะเป็นสีรมดำนะครับเป็นช่อมะกอกเช่นเดียวกันนะครับผมเอกลักษณ์อีกจุดหนึ่งที่ทางแบรนด์ใส่เข้ามานะครับจะเป็นกระเป๋าเหรียญนะครับจะเป็นกระเป๋าเหรียญเขาจะปะไว้ด้านนอกปะซ้อนตรงขอบเอวไว้เลยนะครับเพื่อเพิ่ม texture ของตัวกางเกงให้มันโดดเด่นมากขึ้นนะครับดูตรงนี้นี่ ต่อมานะครับเรามาดู detail ด้านในกางเกงกันบ้างนะครับ ด้านในกางเกงตัวนี้นะฮะจะเห็นได้ชัดเจนว่าตัวผ้ากระเป๋านะครับผ้ากระเป๋าด้านหน้าเนี่ยจะใช้เป็นผ้า cotton นะครับเป็นลายก้างปลาหรือ herringbone เช่นเดียวกันซึ่งเป็นสีเขียวเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ของ Freak นะครับผมอีกจุดเด่นหนึ่งของ Freak Clothes นะครับ Freak Clothes ค่อนข้างใส่ใจเรื่องการหาโรงงานในการเย็บ ทั้งเสื้อและกางเกงนะครับเพราะว่าเขาจะต้องการเรื่องนอกจากความโดดเด่นในการออกแบบที่ไม่เหมือนใครแล้วนี่อีกจุดหนึ่งที่พิเศษมากๆก็คือเรื่องความเรียบร้อยในการเย็บนะครับโรงงานที่ Freak เลือกใช้เนี่ยเป็นโรงงานที่ถือว่าเย็บได้ค่อนข้างเรียบร้อยมากนะฮะ เวลาที่ผมจะสังเกตกางเกงเรียบร้อยไหมผมจะดูที่โพ้งด้านในขานะครับเพราะว่า ถ้าโพ้งด้านในขาเนี่ยมันเรียบร้อย มันจะทำให้ตัวกางเกงเนี่ยสวยมากสำหรับ สำหรับคนที่เล่นยีนอย่างเราๆเนี่ยบางคนเนี่ยเขาจะไม่ค่อยซีเรียสเรื่องงานเย็บมากแต่ส่วนตัวผมเนี่ยจะค่อนข้างใส่ใจมากซึ่งพอทุกกางเกงตัวใหม่ทุกตัวที่ผมได้มาหรือผมซื้อมาเนี่ยผมจะกลับด้านดูด้านในทุกครั้งนะครับว่างานเย็บข้างในเรียบร้อยไหมซึ่งดูเนี่ยดูตามนี้ได้เลยว่า Freak เก็บงานเย็บได้เรียบร้อยมากนะแทบไม่ต้องเก็บงานอะไรเลยนะฮะสามารถออกแบบกางเกงได้ค่อนข้างโดดเด่นและมีสไตล์มากครับโดยใช้ตัว work pants เนี่ยเป็น pattern แรกแล้วก็เล่น detail โดยการใช้เนื้อผ้าแล้วก็ detail จุดในแต่ละอย่างเนี่ยให้แตกต่างจากแบรนด์อื่นได้ค่อนข้างมากแล้วก็โดดเด่นสวยงามมาก ผมมี fit pic อยู่เดี๋ยวลองไปดูในโพสต์ได้นะครับผม ต่อมาอีกหนึ่ง Product ที่ค่อนข้างพิเศษของทาง Freak อีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือแจ็คเก็ตยีนนะครับหรือ denim jacket นะครับชื่อรุ่น No Pain No Fade Collection นะครับคือคุณบุ๊กเจ้าของแบรนด์เนี่ยเขาแจ้งว่า แจ็คเก็ตตัวนี้ ถ้าไม่เจ็บตัวเนี่ยไม่ fade แน่นอน เพราะว่าผ้ามันหนามากนะฮะแล้วก็ดีไซน์การออกแบบค่อนข้างโดดเด่นมากครับเดี๋ยวเรามาดูภาพรวมด้านในโดยในคลิปนี้ผมจะใส่ insert ไว้ให้ด้วยนะครับจะได้ชัดเจนมากในการ ในการดู review วิดีโอตัวนี้นะครับผม Detail ด้านหน้านะครับจะเป็นแจ็คเก็ต vintage นะครับสี่กระเป๋านะครับโดยกระเป๋าทั้งสี่แบบเนี่ยอาจะใส่ detail ตัวนี้จะใช้ผ้า สิบแปด ออนซ์ทั้งตัวแต่จะเป็น สิบแปด ออนซ์สองแบบซึ่งไม่เหมือนกันสังเกตจากสีของกระเป๋ากับตัวผ้านะครับ ตัวเสื้อเนี่ยค่อนข้างจะมี contrast ที่แตกต่างกันมากแล้วก็ การออกแบบกระเป๋าทั้งกระเป๋าทั้งสี่อย่างเนี่ยเป็นการออกแบบใหม่ทั้งหมดนะครับผมจากกระดุมนะครับกระดุมจะเป็นกระดุม วาย เค เค ช่อมะกอกสีทองนะครับ แล้วก็ ปกเสื้อจะใช้เป็นผ้า ลายทางนะครับเป็นผ้าคอตตอนลายทางซึ่งสวยมากน่าจะเป็นผ้าที่ใช้ทำเสื้อ ก็เป็นการตัด detail ได้สวยงามนะครับ ต่อไปจะเป็นกระเป๋าด้านขวาก็เป็นกระเป๋าด้านขวาจะเป็นกระเป๋าฝาปาดนะครับใช้กระดุม วาย เค เค ช่อมะกอกสีทองเช่นเดียวกันส่วนกระเป๋าอกด้านซ้ายนะครับจะเป็นกระเป๋าที่ออกแบบใหม่เป็นกระเป๋าทรง vintage นะครับโค้งลงด้านในก็จะ บุด้วยผ้าลายเดียวกับที่ปกเสื้อนะครับผมก็สวยงามมาก กระเป๋าด้านหน้าสองฝั่งเป็นกระเป๋าล้วงสองฝั่งนะครับอีกหนึ่งจุดที่เป็นอีกจุดเด่นของแบรนด์นี้นะครับก็จะเป็นเรื่อง belt ด้านหลังนะครับ belt ด้านหลังจะเป็น belt ที่ออกแบบใหม่โดยทางเจ้าของแบรนด์นะครับ ก็รูปทรงค่อนข้างสวยงามมากๆเลย ป้ายหนังของแจ็คเก็ตตัวนี้นะครับจะใช้เป็นป้ายหนังฟอกฝาดนะครับอาจะเป็น ป้ายหนังที่เอามาไว้ตรงเอวด้านหลังนะครับก็ไม่เหมือนกับชาวบ้านชาวช่องเช่นกันนะครับเนี่ยดู ก็ถือว่าเป็นการเสริมจุดเด่นที่คนค่อนข้างมองข้ามด้านนี้นะครับถือว่าออกแบบได้ใช้ได้เลยนะครับ ต่อไปอีกหนึ่งจุดนะครับก็คือจะใช้ริมผ้าทั้งสองด้านนะครับซ้ายขวาด้านหลังเนี่ยมาประกบกันเพื่อให้มันมีเส้นริม อยู่ตรงกลางด้านหลังนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่ง detail ที่ไม่ค่อยมีใครเขาทำกันนะครับจุดสุดท้ายนะครับจะเป็นจุดที่ผมชอบมากที่สุดนะครับ แขนเสื้อของแจ็คเก็ตตัวนี้จะเป็นแขนเสื้อที่ไม่ได้ใช้ผ้าต่ออีกชั้นหนึ่งเหมือนทั่วไปนะครับจะเป็นผ้าตัวเดียวไปเลยแล้วก็ใช้การเย็บหลอกเอา แล้วก็ใส่ detail ตรงช่วงกระดุมตรงนี้นะครับกระดุมมีสองจุดสามารถปรับขนาดได้นะครับเวลาพับแขนเสื้อก็สวยหรือว่า เวลาใส่เต็มๆก็สวยนะครับก็มันจะเป็นแขนเสื้อที่ไม่มีรอยต่อ ก็ออกแบบถือว่าออกแบบได้ใช้ได้เลย มี rivet ตรงนี้ด้วยเห็นไหม โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ review Freak Clothes นะครับมีสองโมเดลใหม่ล่าสุดก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง ตัวเลือกให้สมาชิกได้มาดูกันว่าชอบแบรนด์นี้ไหมสำหรับคนที่สนใจแบรนด์นี้อยู่แล้ว detail ในแต่ละตัวเนี่ยจะเป็นยังไงก็ ส่วนตัวผมผมชอบมากมันเป็นการออกแบบที่ไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใครแล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของทางแบรนด์อย่างชัดเจนมากๆนะครับก็ขอบคุณทาง Freak Clothes มากๆนะครับที่สนับสนุน Admin Battz ในการทำวิดีโอ review ตัวนี้นะครับ อี พี ต่อไปจะเป็น review ไอเทมชิ้นไหนฝากติดตามกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบนะครับ ใครที่ยังไม่มี YouTube Admin Battz นะครับก็เข้าที่ YouTube พิมพ์ Admin Battz ชื่อเดียวกับเพจ Facebook เลยเข้ากดฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับ Admin Battz Video Review อี พี นี้ อี พี ที่สิบสี่ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ Admin Battz ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ